ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้เชีย เทสหน่อย โอเค ใช่แล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เสียงหายของเกม ก็ไอ้เหี้ยปัญหาใหญ่ คือมันชอบเป็นอย่างนี้แหละ ก็เวลาอัดคลิป ให้พวกมึงดูไปกันแล้วกัน เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย วันนี้ก็เล่นแบบหัวร้อน ก็เลยขี้เกียจพูดไอ้เหี้ยแบบนี้แหละ หวังว่าช่องกูจะไม่โดนแบนแล้วมั้ง เออ นั่นแหละ ก็เล่นไปอย่างนี้แหละ เหี้ยเอ้ย เอาละ ก็เก็บฟืนเก็บไฟมาใส่ โอ้ย ก็ทำการหาของ แล้วก็จะหาของได้แล้วก็จะเริ่มข้ามไป บางทีก็อาจจะข้ามไปไกลเลย เออ นั่นแหละ ขี้เกียจมาทำให้ดู ไม่ใช่ขี้เกียจหรอก ก็แค่จะมาทำเควสที่กูโคตรอยากจะทำให้มันเสร็จแล้วก็หายตัวไปเลย คือมันเป็นเควสที่ต้องเอาหมีมาเป็นลูกน้องนั่นแหละ เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย คือไอ้หมีสีส้มคือกูรู้ แต่มันใช้ที่เป่าเลเวล 2 ไม่สามารถเอาไปเป่ามันได้ ซึ่งไอ้เหี้ยแม่งเกมดีชิบหาย ก็นั่นแหละ และตอนนี้ก็ต้องมาฟาร์มสแต็กไอ้นกหวีด แล้วก็หาเนื้อ ซึ่งไอ้การทำเลเวล 2 คือต้องมาทำกับหมาที่มันเป็นหมาอัลฟา ก็เป็นหมาตาแดงนี่แหละ เออ หมามีเขี้ยว ซึ่งอันนี้เลเวล 1 อยู่ คือไอ้เลเวล 1 นี่มันเก็บจากกระต่ายก็ได้ คือมันขึ้นง่ายๆเลย เหี้ย กูเล่นโง่ๆ กูยังขึ้นเลย แต่ไอ้เลเวล 2 นี่มันทำเหี้ยมาก คือแต่ก่อน ก่อนที่ยังไม่อัปเดต คือมันก็แค่ให้เอาเนื้อให้หมากินได้สองอันปุ๊บ มึงทำเควสผ่านแล้วแหละ ไอ้เหี้ย มันโคตรง่าย แต่มึงดูดิ มันอัปเดตมาคือมันเหี้ยมาก คือต้องให้กูมาเสียเวลาหาปลาหาเหี้ยอะไร เพื่อให้หมามันแดก แล้วก็ให้มันเป็นลูกน้องกู เหี้ย แล้วมึงดูมันทำ โอ้ กูละเหนื่อยใจ คือกูก็เข้าใจว่า ไอ้เลเวล 1 ที่มันสามารถใช้กับแวร์วูฟได้ ก็ถือว่าดี แต่ไอ้ตรงที่เลเวล 2 ใช้กับหมีไม่ได้นี่กูตกใจเลย คือ แต่ไอ้ที่ตกใจที่สุดนั่นก็คือไอ้ของที่มันต้องให้หมาหรือหมีเชื่อง มันก็คือไอ้ของที่แม่งกูขี้เกียจไปตามหา โอ้ เหนื่อยใจ มันก็จะเป็นหมาสีขาวๆแบบนี้แหละ เออ หมาโง่ๆนี่แหละ เหี้ยเอ้ย แม่งหมากระจอก ไอ้เวอร์วูฟกระจอก เออ นั่นแหละ ไอ้เหี้ย ก็ไปอัปเกรดมันมา ไอ้เหี้ยเอ้ย นกหวีดก็เป็นเลเวล 2 ซึ่ง ไอ้เหี้ย อ๋อ มึงดูเอา นี่แหละ ไอ้เลเวล 2 คือมันขึ้นยาก ถ้าไม่ใช้กับหมาตาแดง คือเคยเทสไปแล้ว ตอนที่อัปเดตมันมาใหม่ ไอ้เหี้ย กูคิดว่ามันทำง่าย แต่แม่งเกมเหลี่ยม เหลี่ยมจัด เหี้ย นี่กูรู้นะ เหี้ย แม่งเหลี่ยมกูจัดเลย โอเค กลับไปก่อนดีกว่า โอเค แล้วมาลองเทสกับไอ้หมาตัวนี้ว่ามันจะขึ้นไหม มึงดูเอา คอยดูดีๆ เดี๋ยวข้ามไปให้ดูเลย เอาล่ะ พวกมึงจับตาดูไว้ดีๆ ตอนที่กูให้อาหารหมา แล้วมึงดูหลอดเลเวลมัน มันไม่ขยับ มึงดู ไอ้เหี้ย เกรียนกูจัดเลย ก็นั่นแหละไอ้เหี้ยเอ้ย ก็ต้องไปเสียเวลาตกปลาแซลมอนกับปลาเหี้ยอะไรกูไม่รู้หรอก มันชื่อว่าอะไรนี่แหละนะมั้ง เออ นั่นแหละไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องมาเสียเวลาไปนี่แหละ เฮ้อ เหนื่อยใจ อ๋อ แล้วกูจะบอกให้ ไอ้กระต่ายนี่มันเลเวลไม่ขึ้นแน่นอน มึงอย่าหวัง มึงดูให้ดี ไม่ขึ้น ขอให้โชคดีแล้วกัน คือไอ้สูตรกระต่ายมันไม่ขึ้นแน่นอน เชื่อกูเถอะ โอเค มึงดูเอาไว้ให้ดี ไอ้หมาตัวนี้ คือมันขึ้นเยอะมาก แล้วไอ้ปลาที่มันกินมันก็จะเป็นพวกปลาแซลมอน แล้วก็ปลาแมคเคอเรลนี่แหละ เออ แล้วก็เนื้อ เหี้ย กูกินปลาดิบไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วแม่งหมากินยากชิบหาย เอาละ เหลืออีกสองหลอด ลองดูให้ดี ถือเป่า เป่า เป่า เป่าแบบนี้แหละ แนะนำว่าให้ถือทีละสามอันแล้วก็ปล่อย ปล่อย ปล่อย ยัดใส่ปากมัน เมื่อกี้ก็บีบคอมันตาย แค่นี้ ไอ้เหี้ย ถ้ามันไม่กินก็ฆ่าแม่งมันทิ้งเลย เออ นี่แหละ เอายัดแม่ง แม่ง แม่ง โอ้โห ใส่ปากมันตายเลย เสร็จ แค่นี้แหละ ก็แล้วไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ นี่แหละ ไอ้หมาสองตัวนี้คือมันก็เลือดเยอะนั่นแหละ ดีมาก แต่มันก็จะโดนดาเมจพวกลัทธิยิงตาย แล้วไอ้ฉากที่มึงจะเห็นต่อไปนี้ก็คือ ไอ้เหี้ยแม่งเกมดีชิบหาย หลุดแล้วเข้าใหม่ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เหี้ยมันเป็นเหมือนกับตอนที่กูทำเบ็ดเลเวล 2 ตอนนั้นเลย โอ้ ไม่ใช่ เลเวล 3 นั่นแหละ เหี้ยแม่งโคตรเกรียนไอ้สัส นี่กูรู้นะเหี้ยแม่งเกมเกรียนกูชิบหาย เอาละ คลิปมันก็จะประมาณ